ตอนนี้คือ 7:03 มาแค่นี่
3 คน นะ
ใช่ 7 โมงแล้ว
นัดกันกี่โมงนะ10 โมง
เออ
มาตรงเวลากันนะ
ตรงยัง เออ
เออตรงเวลามากครับตอนนี้
ใช่
สวัสดีครับ
ตอนนี้เวลา
เราอยู่กันในเวลานะครับ 7:21 น.
ใช่ เวลาตรง
ตรงเป๊ะเลยนัด7 โมงนะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มากันเลยสักคน
ใช่วันนี้เราไปไหน
วันนี้เราจะไปมสวกันในงานเปิดบ้าน
สวู
ส
ศรีนครินทรวิโรฒ University
ซึ่ งวันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายนเป็นวันที่
วันสุดท้าย
2 แล้ววันสุดท้ายที่เขาได้ทำการเปิดบ้าน
วันแรกเสียดายไม่ได้มาเพราะว่า
เสียดายกันเพราะว่านัดกันแล้ว
ไม่ว่าง
ไม่ว่างกันใช่
ก็รอดูกันว่าที่มสวมีอะไรแน่นอนว่าเราจะไปจากคนที่เราอยากไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่มสวเลยดีกว่า
ตัดภาพไปเลยดีกว่าไปดูกัน
1
1 2 3
2 3 ที่ไหนวะเนี่ย
เอาโห ครับมาแล้วโอ้ โห
โรงแรม
เหมือนโรงแรมเลยให้กล้องดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศรอบๆโอ้โห
วันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่
ดูบรรยากาศนะครับ
เขาเรียกว่ามสวสารมิตรเราเข้าจากทางตึก GMM อ่ะฝั่งนั้นมาตอนนี้เรามาเจออยู่ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนมันเป็นอาคารนวัตกรรมของ คณะอะไรไม่รู้แหละเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาดูคณะนี้โดยเฉพาะแต่คณะที่เราอยู่ข้างๆตรงนี้ด้านหน้าเราถ้าเราเห็นกล้องตรงหน้าตรงนี้
เป็นคณะศึกษาศาสตร์
คือศึกษาศาสตร์ ฝั่งด้านข้างคือสังคมศาสตร์ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูสองคณะนี้ว่ามีอะไร
หลักๆก่อน
ซึ่งอันนี้ตามใจตัวเองล้วนๆแต่วันนี้เสียดายตรงหนึ่งคือตรงที่ว่า
นะคือ วันที่ชิวดิฟ
สนามเขาไม่ได้เปิดให้ใช้งานปกติแล้วก็
ชิวดิฟ สองชิวฟิชิวฟิ
เนี่ย คือ ศึกษาซ่อมอะไรก็ไม่รู้ วันนี้น่าเสียดายที่เราไปตึกอะไรก่อนดี
เดี๋ยวเราไปดูตึกใกล้ๆก่อนเลยศึกษา
ไปศึกษากันดีกว่า
ไปศึกษาก่อนเลยไป
ไป
路地裏の子供たちは知らぬ間に大人になって本当の愛のことを少しずつ知り始める。黄昏にときめいて。
いつまでも一緒だと囁いている君はただ手のひらに。
ก็เมื่อกี้ไปส่องดูของคณะ เป็นคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวรรณกรรมเยาวชน ซึ่งเป็นเพราะว่ามีสาขาน่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นการทำสื่อกับเด็ก แล้วก็เป็นเรื่องของ สื่อต่างๆ เดี๋ยวว่าเราตรงนี้มี footage เข้ามาต่างๆ จะเป็นเขาทำ pop-up เป็นสื่อ pop-up มีทั้งเรื่องของ สื่อการสอนไม่ใช่สื่อการสอนเป็นสื่อสำหรับเด็ก อะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นคณะน่าสนใจมาก แล้วก็รอบพอร์ตก็มีความน่าสนใจอยู่ นะ เดี๋ยว สรุปเราจะไปไหนกันเนี่ย
いつまでも一緒だと囁いている君はただ手のひらに僕を乗せ転がしているだけなのさ。 Oh, baby 僕らの恋はまるでおもちゃさ。遊び疲れる時をきっと君は待ってるんだ、いつだって
ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า
同じさ。
หลายคณะจัดตรง เมื่อกี้เราเพิ่งไปจุดหนึ่งเพราะว่าจุด ตึกไข่ดาว ตึกไข่ดาวเป็นตึกที่น่าเป็นอาคารเรียนรวมมั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นของคณะศึกษาศาสตร์ซึ่ง น่าสนใจพอสมควร แต่ตอนนี้ คำถามที่สองว่า เพื่อนเราหายไปไหนกันหมดวะ คือตอนนี้คือหลงมาศึกษาคนเดียว แล้วก็ศึกษามีบรรยากาศอะไร มาแล้วเราบรรยากาศจะส่งไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆ การเรียนก็ส่วนตัวก็ชอบที่นี่ติด BTS ด้วย เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเรากันก่อนดีกว่า ไป สวัสดีครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ไปคณะสังคมศาสตร์มา แต่เสียดายคือไปในช่วงที่ เวลาพักพอดี เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาเพื่อนของเรากันว่าเพื่อนเราอยู่ไหน ไป เจอเพื่อนเรากันดีกว่า อยู่นี่กันได้ไงวะ
มึงก็ไปกับกล้องสองคน
もし僕を本当に独り占めしていたいなら、さよならは終わりじゃない。思い出は消せないから、この道で二人して小さな空を見上げていた。きらめきが色あせてもぬくもりは残っている。アスファルトにแต่ว่า 息ついたまま震えてる。手を振って微笑んで幸せになってね。つぶやいて僕はまたもう一度歩き出そう。友達と
เฮ้ยไม่มีมาไงอะ เปิดเลยเปิดเลย โอ้ยกลับหัว จีนแน่เลย เฮ้ย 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 เฮ้ยแต่ตอนเรียนนี่คือสูงเลยนะ
ครบกูครบแล้ว
โอ้
ต่อคณะ
อ่า
ก็มสวก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าเป็นที่ตัวเองที่อยากเข้าอยู่แล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้คือลังเลหนักกว่าเดิมว่าควรจะเข้าศึกษาหรือเข้าสังคมดี
อ่า เลือกกันไปส่วนผมก็ไปดูเรียบร้อยแล้วบริหารธุรกิจก็ไปดูมาในส่วนของการโรงแรมแล้วก็ในเรื่องของการตลาดก็ไปดูมาด้วยแต่เสียดาย ธุรกิจระหว่างประเทศมาไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าตอนนั้นเที่ยงแล้วหิวข้าว ก็รีบลงมาซึ่ง
เที่ยงหิวข้าวพี่เขาก็หิวข้าวเขาก็ปิด
ที่เขาก็หิวเหมือนกันเขาก็ปิด
เออ
ก็ไม่ได้ไปดูกันสุดท้ายนะ
ซึ่งแต่ละคณะต่างๆเดี๋ยวเราจะส่งเป็นในนี้เราเป็นหนึ่งในแนวการศึกษา
ในแนวการศึกษา
นะครับใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้ครับ
เดี๋ยวให้ขึ้นนะคนตัดนะฮะขอแบบฟุ้งฟิ้งด้วยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งขึ้นเต็มจอขึ้นเต็มจอ
กูตัดไอ้สัตว์
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ตัด
ก็วันนี้ปีเท่านี้
อ่า
เสียดายไม่ได้ไปตรงจุดอื่นมาก เพราะว่ามาแค่คณะเองเท่านั้น อย่าพูดติดต่างๆเราจะใส่อย่างนี้ไป
อ่า
โอเค เจอกันใหม่ ถ้าคลิปตัดเสร็จเร็ว จะได้เจอกันเร็วๆนี้ แต่ยังไม่เสร็จก็ปีหน้า
ก็สักวันหนึ่งอะที่ลง
อาจจะเป็นหลังรอบพอร์ตแล้วตัดเสร็จก็ได้ใครจะไปรู้ แต่งานส่วนกลางภาคนะ
อ่า ก็สุดท้ายก็ต้องรีบส่ง
โอเค เจอกันสักวันหนึ่งบ๊ายบาย
วันที่ชาติต้องการไป
いつまでも一緒だとささやいて。